กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมแอปนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าบิ๊กไบค์เป็นตอนที่ เจ็ดสิบสี่ ก็มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับเข้ามาถามผมครับว่าพี่พี่ทำไมรถของผมเนี่ยมันดับสตาร์ทไม่ติดเกิดอะไรขึ้นครับถามอย่างนี้นะฮะเหมือนครอบจักรวาลเลยผมจะตอบได้ทั้งหมดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมก็พยายามจะนึกสาเหตุที่น่าจะเกิดนะครับมาให้เพื่อนๆฟังแล้วกันว่ามันเกิดได้ยังไงบ้างแล้วก็มีกรณีไหนบ้างที่ผมเจอนะครับเริ่มต้นอันดับหนึ่งนะครับก็คือน้ำมันไม่จ่ายน้ำมันไม่จ่ายนะครับมันก็มีหลายส่วนเริ่มตั้งแต่ปั๊มติ๊กที่อยู่ในถังหรือใต้ถังน้ำมันนะครับเพื่อจะส่งน้ำมันในถังเนี่ยเข้ามายังหัวฉีดอันดับสองเนี่ยตัวหัวฉีดมีปัญหาหรือเปล่านะครับมีการอุดตันหรือเปล่านะครับอันที่สามครับเซ็นเซอร์ของหัวฉีดครับอย่างเจ้าเดเวลเนี่ยมันมี pressure sensor นะครับในการตรวจวัดระดับปริมาณของน้ำมันด้วยนะครับเซ็นเซอร์มันมีปัญหาไหมอันดับที่สี่นะครับสายน้ำมันน่ะมันมีการแตกรั่วซึมตรงไหนไหมหรือหลุดตรงไหนหรือเปล่านะครับอย่างที่ห้านะครับกรองน้ำมันนะครับมันมีการอุดตันไหมอันเกิดจากความสกปรกของตัวน้ำมันนะครับหรือฝุ่นมันเข้าไปในถังก็เท่าที่ผมนึกออกในภาคของการไม่จ่ายน้ำมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างที่สองนะครับก็จะเป็นภาคการจ่ายไฟครับคือระบบไฟของเพื่อนๆนะครับมันมีปัญหาหรือเปล่าเริ่มต้นเลยจากแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่แบตหมดไหมแบตเสื่อมไหมนะฮะไล่มานะครับสายไฟขั้วแบตเตอรี่นะครับขาดไหมอย่างที่สามนะครับสายไฟขาดไหมที่จะเข้าสู่สตาร์เตอร์มอเตอร์มันขาดไหมฟิวส์หลักฟิวส์รองของรถขาดบ้างไหมเพราะว่าอย่างเจ้าเดเวลเนี่ยฟิวส์มีเยอะมากนะครับมีฟิวส์หลักอยู่ด้านล่างแล้วก็ฟิวส์รองจะอยู่ใต้เบาะนะครับซ้ายขวาที่เป็นกระเป๋าสีดำเพื่อลองไปเปิดใต้เบาะดูมันขาดไหมตรวจสอบสายไฟตามรถครับมีขาดบ้างไหมเพราะว่ามันจะทำให้ตัวแดชบอร์ดแล้วก็ บี บี เอส หรือ Black Box มันทำงานเพี้ยนหรือไม่ทำงานเลยสามนะครับจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เสื่อมนะครับหรือเสียอย่างแรกเลยก็คือหัวเทียนครับหัวเทียนมันสึกมากไหมนะครับเพราะว่าการกระโดดไฟมันจะไม่ดีแล้วนะครับทำให้การจุดไฟในห้องกระบอกสูบเนี่ยไม่ดีอย่างที่สองนะครับตัววาล์วเนี่ยใบวาล์วเนี่ยมันบางไหมแล้วก็มีการตั้งวาล์วไหมซึ่งมันจะทำให้เกิดวาล์วรั่วเกิดขึ้นทำให้แรงอัดในกระบอกสูบมันไม่มีรถก็สตาร์ทไม่ติดครับสามครับระบบการระบายความร้อนเครื่องยนต์เนี่ยเคยน้ำแห้งบ้างไหมถ้ากรณีมันมีระบบหมุนเวียนด้วยน้ำนะครับซึ่งถ้าเกิดน้ำแห้งเนี่ยมันจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันร้อนจัดจนฝาสูบเนี่ยมันโก่งโก่งก็ไม่มีแรงอัดเหมือนกันละครับรถก็จะสตาร์ทไม่ติดกรณีที่จะคล้ายๆกันกับน้ำแห้งก็คือน้ำมันเครื่องแห้งเช่นกันครับน้ำมันเครื่องมันก็เอาไว้ระบายความร้อนนะครับถ้ามันแห้งก็เกิดการเสียดสีภายในห้องเครื่องนะครับอุปกรณ์ภายในเครื่องมันก็สึกเร็วรวมไปถึงความร้อนที่จะทำให้ฝาสูบโก่งไปด้วยนะครับอย่างที่สี่ครับสายพาน timing ครับเมื่อถึงเวลาสึกแตกแล้วมันขาดครับมันก็จะทำให้วาล์วเนี่ยไปกระแทกกับลูกสูบครับก็เกิดอาการวาล์วคดแล้วก็วาล์วรั่วอาจจะทำให้ลูกสูบแตกก้าน ชักลูกสูบคดก็เป็นได้นะครับก็สตาร์ทไม่ติดอีกเหมือนกัน อย่างที่ห้าครับเป็นการประกอบเครื่องยนต์ที่ไม่ถูกต้องครับมันทำให้การทำงานไม่เหมือนเดิมนะมีการบิดผิดรูปหรือเกิดความเสียหายทำให้การระเบิดผิดเพี้ยนเครื่องก็ไม่ติดเหมือนกันครับอย่างที่สี่นะครับระบบ wireless หรือ keyless มีปัญหานะครับเนื่องจากเจ้า Devel เนี่ยมันเปิดเครื่องนะครับโดยการใช้กุญแจไร้สายเมื่อมันมีอายุนะครับเจ้าตัวส่งสัญญาณ wireless ของกุญแจเนี่ยมันก็จะเริ่มเสื่อมเพื่อนจะกดปุ่ม ignition ที่เปิดระบบไฟเนี่ยไม่ได้นะครับวิธีแก้ตรงนี้นะครับเพื่อนก็ต้องเอากุญแจเนี่ยไปไว้บริเวณใต้ก้นเรานะครับซึ่งมันจะมีตัวรับสัญญาณ antenna อยู่ใต้ถังน้ำมันซึ่งก็จะทำให้รถติดได้นะครับแต่ก็จะยุ่งยากเราจะต้องคอยเอากุญแจมาไว้บริเวณตรงนี้หรือไม่ก็จะต้องใส่โค้ดที่ตัวแดชบอร์ดของเราในการติดเครื่องยนต์หรือก็ต้องคงต้องเปลี่ยนทั้งระบบเลยแล้วก็คงจะต้องลงโค้ดโปรแกรมกุญแจใหม่ซึ่งก็หลายบาทอย่างที่ห้าครับมอเตอร์สตาร์ทไม่ทำงานครับหรือทำแต่ไม่มีแรงที่จะไปหมุนตัว flywheel ไปปั่นให้เครื่องยนต์มันติดได้นะครับหกนะครับก็เป็นเรื่องของการเติมน้ำมันจะต้องเติมน้ำมันที่มีค่าออกเทนเก้าสิบห้านะครับมันถึงจะทำงานได้ดีเจ็ดครับ อี ซี ยู Black Box หรือ Dashboard มันเสียนะครับก็ปัญหาทั้งหลายแหล่นะครับที่ผมเล่าไปเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ผมเคยเจอนะครับแล้วพอจะนึกออกที่จะทำให้รถมันมีปัญหาหรือสตาร์ทไม่ติดนะครับก็ไม่รู้จะครอบคลุมจักรวาลของเพื่อนท่านนั้นได้หรือไม่นะครับก็มาตอบให้หายสงสัยนะครับหากเพื่อนท่านใดมีอาการเหมือนกันก็ลองไปดูอาการที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่ามันตรงไหมแล้วจะได้แก้ไขให้มันถูกต้องนะครับเพื่อนท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับโปรดติดตามกันตอนต่อไปคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ